คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับคนชื่ออุ้ม กลับมาแนะแนวทางสำหรับลาวพัฒนาเช่นเคยครับ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเราคัดมาให้ทุกคนทุกท่านเรียบร้อยนะครับ ทุกๆสูตรไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีหลุด มีเข้า ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภ ร่วมกันนะครับ <coughs> ก่อนจะไปที่วันศุกร์นะครับเราย้อนกลับไปดูผลงานที่วันพุธก่อนเลยนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับ วันพุธ เก้าหนึ่งสี่สามสองสี่ สี่สามสองสี่ นะครับ ข้างบนเป็น สาม สอง สี่ สาม สอง สี่ แตกสามนะครับ สอง สี่ เนาะ สองตัว ข้างล่าง สี่ สาม สี่ สาม นะครับตารางวินเรา เข้านะครับ สลับสายวิ่งสายรูดนะครับ สายวิ่งสายรูด สี่ สาม สอง สี่ สี่ สาม มาที่สี่ สอง สี่ ก็มาที่สองนะครับสายวิ่งสายรูดก็ผ่านนะครับ คู่เจาะที่จับให้นะครับแปดคู่แปดชุด เน้นให้ที่ สี่ สาม ก็เข้านะครับแล้วก็ สอง สี่ ก็เข้า ถือว่าจับคู่ก็เข้าแตกบนแตกล่างนะครับ เอาตามกันต่อที่สูตรเดิมเลยนะครับขอให้เดินต่อนะครับตามกันเลยครับที่วันศุกร์ ศุกร์ยี่สิบสี่เอ้ยศุกร์ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบสี่ผ่านไป ต่อไป ไปต่อที่ศุกร์ ยี่สิบหกนะครับ ศุกร์ที่ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกๆสูตรมีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีหลุดมีเข้านะครับเป็นแค่การคำนวณนะครับ ไปที่ตารางบิน ก่อนเลยนะครับไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ไปที่ตารางวินก่อนเลยนะครับ ตารางวินคัดไว้หกตัวเช่นเคยนะครับ ตัวแรกนะครับ ที่เลขสามนะครับ หนึ่งหนึ่ง หก เจ็ด เก้า แล้วก็ศูนย์นะครับ สามหนึ่งหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ สำหรับตารางวินนะครับวินสองวินสาม แล้วแต่ท่านชอบนะครับ สองตัวสามตัวจัดได้เลยนะครับสำหรับ สายวิ่งสายรูดนะครับผมจะดึงตัวเองออกมาให้สองตัวเช่นเคยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับคัดตัวเด่นมาให้สองตัว เช่นเคยครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ตัวแรกนะครับ ที่เลขสามนะครับ แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับให้ที่ สามแล้วก็หนึ่งนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับสามแล้วก็หนึ่งนะครับ คู่เจาะ จับคู่ให้นะครับก็จะมีหก เจ็ด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับก็จะได้ที่ สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า แล้วก็สาม ศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ นะครับ <coughs> อ่ะ ได้ประมาณนี้นะครับ เลขตาราง สาม หนึ่ง หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สายวิ่งสายลูดนะครับ ตัวเด่นมาให้ที่ สาม และก็หนึ่งนะครับ คู่เจาะมี สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แปดคู่แปดชุด ถ้าใครว่าเยอะเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นให้สักสี่คู่สี่ชุดเช่นเคยนะครับ สำหรับคนที่ว่ามันเยอะนะครับ เอาตามความชอบความน่าจะเป็นที่ผม คิดว่าน่าจะมา สามเจ็ด นะครับ หนึ่งเก้า สามเก้า แล้วก็หนึ่งเจ็ด นะครับ จับให้สี่คู่สี่ชุดนะครับ ติดเจ็ดแล้วก็ติดเก้านะครับ สลับ สายวิ่งสายลูดก็ที่สามและก็หนึ่งนะครับ สามหก สามศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ ก็กันไว้ด้วยก็ดีนะครับ ส่วนตัวเน้นผมเน้นที่ สามเจ็ด สามเก้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้า นะครับ <coughs> อ่ะ คัดมาประมาณนี้นะครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันนะครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ เฮงเฮง รวยรวยครับ สวัสดีครับ